ข่าวข่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 18 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ สื่อฝรั่งเศสตีป็อกบาเตรียมซบยูเวนตุสแมนยูได้หนึ่งนักเตะสลับขั้วด้วย โดยทางสื่อดังเมืองน้ำหอมกระพือข่าวจูเวนตุสจ่อจะดึงปอลป๊อกบานะฮะกลับไปช่วยทีมอีกรอบอีกครั้งหลังยื่นนักเตะหนึ่งรายบวกกับเงินอีกก้อนให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจดีลไม่ล่มแน่นอนเพราะ win-win ทุกฝ่าย โดยทางเลอกิฟสื่อฝรั่งเศสรายงานมาว่าที่ผ่านมานะผมปอลป๊อกบากองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้บรรลุข้อตกลงที่จะหวนกลับไปเล่นให้กับจูเวนตุสอีกครั้งหลังเจ้าม้ารายจูเวนตุสยื่นอาเดรียงบราบิโอตมิดฟิลด์ชาวเมืองน้ำหอมมาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอนะฮะซึ่งปีศาจแดงคือดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสวัย 27 ปีคนนี้กลับมาจากจูเว่เมื่อปี 2016 ด้วยค่าตัว 89 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,560 ล้านบาทแต่ก็มีข่าวออกมาตลอดในช่วงหลัง ที่ตัวต้องการย้ายจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและการย้ายเข้ามาของบรูโน่เฟอร์นันเดสก็ยิ่งทำให้ความสำคัญของป็อกบ้านั้นน้อยลงไปทันที โดยด้านจูเว่ก็เชื่อกันว่าการแนบราบิโอตบวกกับเงินอีกจำนวนหนึ่งก็น่าจะเพียงพอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมจะปล่อยตัวป็อกบ้าโดยที่คาดกันว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 83 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,320 ล้านบาท ขณะที่แข้งของเจ้ามาลายจูเวนตุสนั้นก็พร้อมสนับสนุนให้นักเตะในความดูแลของตนเองในย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกัน โดยราบิโอตวัย 25 ปีคนนี้เพิ่งจะมาอยู่กับจูเว่แบบไม่มีค่าตัวนะฮะเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังหมดสัญญากับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสให้ลงสนามกับเจ้าม้ารายในซีซั่นนี้สักเท่าไหร่นักและไม่พอใจที่สโมสรลดค่าเหนื่อยของเขาเพราะพิษโควิด -19 ทำให้เจ้าตัวต้องถึงขั้นอยากย้ายสังกัดหลังจบฤดูกาลนี้กันเลยทีเดียวแล้วผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมเพราะว่า win-win กันทั้งสองฝ่ายนะฮะแมนยูก็อยากได้ตัวราบิโอตทางจูเวนตุสก็อยากได้พอล ป็อกบ้านะครับผมต้องรอดูกันต่อไปอนาคตจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รูนี่ชี้แมนยูพลาดมหันต์ปลดฟันเก่าเร็วจะเกินไป โดยทางเวนรูนี่เชื่อมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะต้นสังกัดเก่าของเขาทำเรื่องที่ผิดพลาดไปสักหน่อยเมื่อจากการปล่อยรุยฟันเก่าออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมหลังเพิ่งคุยทีมได้เพียงแค่2 ปีเท่านั้นเพราะผู้เล่นหลายคนเริ่มเข้าใจในปรัชญาของเขาแล้วรวมถึงตนก็ได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นกว่าตอนที่ร่วมงานกับคนอื่นๆเขาอีกต่างหาก โดยทางรุยฟันเก่าอดีตกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถูกปลดออกจากตำแหน่งกลางอากาศโดยปีศาจแดงคว้าแชมป์ FA คัพสมัยที่ 12 โดยที่โชเซ่ มูรินโญ่เข้ามารับงานแทนในทันทีนะฮะ โดยทางเวนรูนี่อดีตดาวเตะทีมก็ได้ออกมาเผยเรื่องการปลดนายใหญ่ชาวดัตช์คนนี้พร้อมชี้มาว่าการตัดสินใจนี้ของแมนยูเป็นเรื่องที่ผิดพลาดไปหน่อยนะ ซึ่งทางรูนี่ได้บอกว่าผมเสียใจมากตอนที่หลุยโดนปลดออกไปสำหรับผมแล้วการได้ร่วมงานกับเขานะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยเราควรใช้เขาทำงานต่อไปในปีที่ 3 แล้วเราก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ผมรู้ว่าหลายสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นผมรู้ว่าหลายคนก็เริ่มจะไม่เข้าใจวิสัยทัศน์ของเขาในตอน2ปีนั้น ผมได้เรียนรู้อะไรมากยิ่งขึ้นมากกว่าตอนทำงานเป็นผู้จัดการทีมคนอื่นเสียอีก นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมจึงต้องขอบคุณเขาตลอดไปไม่ใช่เรื่องที่ทำให้ผมเป็นกัปตันทีมหรอกนะแต่รวมถึงทุกความเชื่อใจและความเชื่อมั่นที่เขามีให้กับผม เราไม่ได้เป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกแล้วแต่เราเจอกับการที่ผู้เล่นบาดเจ็บ 12 คน ผู้เล่นที่ดีที่สุด 11 คนแรกของเราก็ดีพออยู่แล้วนะฮะที่อยู่ในท็อป 4 แต่เราก็เจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพราะขุมกำลังของเรานั้นไม่ได้มีคุณภาพเทียบเท่ากันอย่างในปีก่อนๆหน้านั้น ซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมผมตัดสินใจว่าจะเป็นผู้จัดการทีมและการได้ทำงานกับหลุยเป็นอะไรที่ตีค่าไม่ได้เลยในความคิดของผมนะผมได้เรียนรู้อะไรจากเขามากมายจริงๆผมไม่สามารถยกตัวอย่างอะไรได้มากกว่านั้นอีกแล้วครับรูนี่นะฮะได้กล่าวกับเดอะมิเรอร์นั่นเองเป็นว่าเป็นคนคนเดียวนะผมที่เข้าใจนะฮะวิธีการทำงานของหลุยส์ฟันกาลนั่นเองฮะซึ่งตัวเขาเองก็มาได้แป๊บๆแล้วเขาก็ย้ายจากทีมไป เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนแมนยูให้ฉายาใหม่แม็กโทมิเนเตอร์หลังเห็นหุ่นของเขา โดยสกอตแม็กโทมิเน่นะฮะได้ฉายาใหม่จากแฟนบอลหลังดาวเตะแมนยูนั้นโชว์ให้เห็นกล้ามเนื้อเป็นมัดของเขา แฟนบอลรู้สึกทึ่งกับสภาพร่างกายของสกอตแม็กโทมิเน่เป็นอย่างมากนะฮะซึ่งเป็นกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังฝึกซ้อมเรียกความฟิตในช่วงที่พรีเมียร์ลีกยังคงต้องรับการแข่งขันเพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามรายงานจากเดอะซันนะครับผมสื่อจอมแฉของอังกฤษเมื่อวันก่อนที่ผ่านมา โดยดาวเตะชาวสกอตนี้นะผมวัย 23 ปี โพสต์รูปลงอินสตาแกรมหลังซ้อมเรียกฟิตกับเพื่อนๆเขา และเขียนข้อความมาว่าสัปดาห์สำคัญเสร็จสิ้นแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลมองเหมือนกันก็คือหน้าท้องของเจ้าตัวที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อล้วนๆโชว์ให้เห็นซิกแพคนะฮะและก็กล้ามเนื้อเป็นมัดซึ่งทั้งที่เพิ่งหายเจ็บกลับมานั่นเอง โดยทางแฟนบอลคนหนึ่งนะครับผมของเขานะฮะแสดงความเห็นมาว่าลุยเลยสกอตแม็กโทมิเนเตอร์ขณะที่อีกรายก็บอกว่าเขาคือคนเหล็กคนใหม่ ขณะที่บรูโน่เฟอร์นันเดสผมกองกลางเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงก็ได้เข้ามาแสดงความเห็นมาว่าเฮ้ยสกอตตี้ลงซ้อมกับลูกบอลมีความสำคัญอย่างยิ่งอย่าลืมเรื่องนี้ด้วยนะ นี่นะผมก็เป็นอันว่ามีแต่คนมาแห่ชื่นชมตัวเขานะฮะเพราะเขาเรียกว่าต้องเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสกอตแม็กโทมิเนเตอร์นะครับผมโอ้โหเทพมากๆเลยนะฮะหุ่นแกนี้แข็งแกร่งราวกับหินผาเลยทีเดียว เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูพร้อมฉกแข้งจอมแกร่งเกาโชหลังต้นสังกัดชี้แจงแบบนี้ โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษนะฮะพร้อมตามล่าตัวแข้งจอมเก๋าจากเวทีเกาโชสลาโตรีมาร่วมทีมหลังต้นสังกัดของนักเตะออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ของแข้งรายนี้ โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแล้วจะก้าวขึ้นไปอีกขั้นนะฮะในการยื่นข้อเสนอสำหรับการคว้าตัวประกันหลังของอินเตอร์มิลานอย่าง มิรานสกิเนียหลังจากที่สโมสรยักษ์ใหญ่อิตาลีนั้นยืนยันมาว่าผู้เล่นของเขาสามารถย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่แมนยูนะผมก็ต้องเจอคู่แข่งอย่างทางเรอัลมาดริดที่ต้องการลายเซ็นของดาวเตะชาวสโลวาเกียรายนี้เช่นกัน หลังจากสร้างความประทับใจในการค้าแข้งในเวทีเซเรียอานะฮะ โดยหวังให้เขามาเป็นตัวตายตัวแทนระยะยาวของเซอร์คิโอ รามอส โดยที่อินเตอร์มิลานต้องการค่าตัวประมาณราว 52.5 ล้านปอนด์ แม้ว่าจะมีสโมสรใดที่ระบุว่าเต็มใจจะจ่ายมากกว่า 40 ล้านปอนด์ บวกกับโบนัสต่างๆมากมายก็ตาม ยังมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังจับตาดูสถานการณ์อยู่เช่นกัน รวมไปถึงทางบาร์เซโลนาด้วยเช่นกันครับ แต่กลับกลายเป็นว่ามีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทางเรอัลมาดริดเท่านั้นที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างจริงจัง โดยความหวังของทางนารุอมโอเล่กุนนาร์โซชานั้นที่ได้ตัวสกิเนียคนนี้อาจจะขึ้นอยู่กับว่าจะสามารถผ่านเข้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่ โดยทางเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งมีสัญญาอยู่ถิ่นซานซิโร่นะฮะถึงเดือนมิถุนายนปี 2023 หลังจากเซ็นสัญญา 4 ปีไปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าอินเตอร์มิลานกลับตัดสินใจขายนักเตะเพื่อนำเงินเข้าสโมสรซะอย่างนั้นนะครับ ทั้งนี้สกิเนียคนนี้ที่ติดทีมชาติสโลวาเนียนะฮะ 31 ครั้ง เริ่มต้นการค้าแข่งกับทีมชาติซิลิน่าในบ้านเกิด ก่อนจะย้ายมาร่วมทีมซามโดเรีย ในราคา 4.5 ล้านปอนด์ เมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2016 เขาอยู่ที่นั่น 18 เดือนนะฮะ ก่อนที่อินเตอร์มิลานจะทุ่มเงินกว่า 30 ล้านปอนด์ซื้อเขามาร่วมทีม และกลายเป็นนักเตะสโลวาเกียที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ในตอนนั้น โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังหาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ ที่จะมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายแม้ว่าทีมจะมีวิกเตอร์ ลินเดเลิฟที่ได้ลงสนามไปแล้วดังกล่าวแทนนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่นักเตะที่เป็นแฟนให้ความเชื่อมั่นมากนัก นอกจากนี้แล้วปีศาจแดงยังมีตัวเลือกอื่นๆ อย่างเอริกไบยี่ ฟิลโจน และก็อักเซลโตเซเบ้นั่นเองครับ ไปนะว่างานนี้ผมทางโซชาก็ได้มองสกิเนียคนนี้เอาไว้นะฮะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกันครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูติดต่อบาเยิร์นทาบทามโตริโซ โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อเจรจากับทางบาเยิร์นมิวนิกนะฮะหวังดึงตัวโกเรงเต็งโตริโซคนนี้กองกลางชาวฝรั่งเศสมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ โดย Sunday Express สื่ออังกฤษรายงานมาว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังเดินหน้าทาบทามโตริโซกองกลางชาวฝรั่งเศสที่มีแนวโน้มสูงที่บาเยิร์นมิวนิกจะปล่อยตัวจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยรายงานข่าวระบุว่าอย่างแรกเลยที่ปีศาจแดงต้องการเห็นก็คือสภาพความฟิตของ โตริโซที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บ โดยซีซั่นนี้อดีตกองกลางโอลิมปิกลียงลงเล่นไปทั้งหมด 24 เกม แบ่งเป็นบุนเดสลีกาลงเป็นตัวจริง 7 เกม และสำรองอีก 6 เกม ขณะที่แชมเปี้ยนลีกลงตัวจริง 3 เกม ทุนสำรอง 3 เกม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาว่าไบเยิร์นมิวนิกนั้นพร้อมจะขายโตริโซคนนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หากได้ค่าตัวใกล้เคียงกับตอนที่จ่ายให้กับรียงนะฮะ ถึง 17.5 ล้านยูโรเมื่อ 3 ปีที่แล้ว แต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะแมนยูของเรานะผมก็มีโอกาสที่จะทาบทามนะฮะโตลิโซจากบาเยิร์นมิวนิกคนนี้นั่นเองครับ ต้องรอดูอนาคตของเขาต่อไปในอนาคตนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรครับเพราะตอนนี้รู้สึกว่าตลาดซื้อขายนักเตะนะของแมนยูกับข่าวทีมอื่นๆนั้นเยอะมากมายซะเหลือเกินนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครกันแน่นะฮะแต่ผมว่าที่แน่นะก็มีจาดอนซันโชแจ็คกิริช มูซาเดมเบเล่ และล่าสุดเป็นดีลสลับขั้วกับราบิโอตนั่นครับที่ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือได้ณตอนนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าผีแดงของเรานั้นจะได้ใครกันมาบ้างในช่วงซัมเมอร์นี้ต้องรอรุ้นกัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนนะฮะติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณมากๆเลยครับ